มาเร็วเอามาเร็วมาเร็วมาเร็วจ้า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 หมอมันนอนอยู่วันเอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ขี้ยางก็เต็มหัวคักเลยตัวนั้น นั่น
เห็นแมวน่ะปุ่นความน้ำเบิด เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาต้มเร็ว
พี่จอยมันบ่ให้ลูกมันกินนม ใช่แม่
บอกนี่กินข้าวเก่งๆอ่ะ มาเร็ว เอามาเร็ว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 อีจอยฟาดเบิดกูว่านี่ กูว่านี่ คุณบอกนี่กินผู้เดียว มาเร็วมาเร็ว
จงไว้ให้ลูกมันแน่
จอยมาพี่จอยมาเร็วจอยมาจอยมาเร็วจอยมา คุณบอกนึงอ่ะอุ้ยอีนั่นป่วยบ่วะ อีนี่ป่วยเหรอวะนี่บอกนี่มา เอามาเร็ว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 เออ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  เออเออ กินข้าวเร็ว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  กินข้าวเร็ว
มันดมหาเขามันบ่เห็นเขาตาท่านนี่เห็นหงดี
กินข้าวเร็วกินข้าวเร็ว อีจอยกินของลูกเบิดจอยอย่ากินของลูกเบิดแม่จอย โอ้ยจอยเอ้ย บ่ได้แดกดอกสูเออให้ลูกกินได้ไหม
ทั้งแม่ทั้งลูกกินนี่ปลาลูกระบาดนี้
ไม่กินหรอกนะมันก็ให้ลูกมันกินเลย อุ้มมันกินข้าวอิ่มแล้วต้องอุ้มกับมันจังหน่อย ป้าดบุ้งบอกกันนั่นยืดไหม
เหี่ยวแม่นให้โดดดูไข่อยู่
แม่กินแล้วนะ พี่จอยคือบ่กินเฮ้ยหางมันบ่มีจังหน่อยดอก